อืมรู้สึกว่า map เออ Toilet Tower Defense นะกำลังจะมีการอัปเดตใหม่เข้ามาใช่ไหมอืมงั้นเดี๋ยววันนี้พี่มาสุ่มกล่องแล้วกัน พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไออีเวนต์อ่าเขาเรียกว่าอีเวนต์ Clockman เนี่ยมันจะออกไปตอนไหน น่าจะเป็นอีเวนต์หน้าหรอมั้งพี่ยังไม่ได้ godly เลยอ่ะในกล่องเนี้ย เนี่ย godly ยังไม่ได้เลยอ่ะ mythic ได้แล้วเออตัว godly ยังไม่ได้ส่วนไอ้เจ้า จะบอกไอ้ ultimate นี่ มีเก้าร้อยกว่าตัว สุ่มยากนะ ตีเป็น freezing ตีเป็น splash ด้วย ส่วนไอ้เจ้า Golden Future Clockman มันค่อนข้างที่จะสุ่มยากนะเอาตรงๆหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่งั้นพี่อาจจะต้องเออเอากล่องไปขายแล้วก็เออหาในสอง gem ไปซื้อแทนประมาณนี้ วันนี้พี่มี gem ทั้งหมดประมาณอ่าไม่ไม่ gem เนี่ยพี่มีกล่องทั้งหมดประมาณประมาณหนึ่งร้อยกว่ากล่องดูดิว่าเราจะได้ godly มาไหม ขอภาวนาให้มันได้แล้วกัน อืม ไหนๆมันก็จะอัปเดตแล้วอ่ะ อ่ะ booster มาหนึ่งขวด อืม เปิดมากล่องสิบกล่องแรกขอได้เออ godly หน่อยแล้วกัน ได้ mythic ก็ได้เออ ให้มันมีหวังหน่อย อ่ะ legend หนึ่ง อ่ะเปิดอีกโชคหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเออ mythic มันกี่เปอร์เซ็นต์วะลืมมองเลย mythic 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 คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้โห godly คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เฮ้ยแล้วโอ้โหโอกาสการออกคือมันจะเท่าไหร่อ่ะ น้อยมากเลยนะ อ่ะเปิดมา อืม เปิดอีก โอ้ยเงียบกริบทุกคน เงียบมาก หมดแล้ว <laughs> ร้อยกว่ากล่องหมดโคตรเร็ว อ่ะ เฮ้ย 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 ยังโอ้แมง ตกใจ อ่ะ กล่อง time cube ผ่านไปวันนี้นะ พี่มีเงินอยู่ประมาณสองแสนทุกคน พี่ลองเปิดสองเอ่อ ตู้ปกติดู ตู้ปกติกับตู้เอ่อ mythic ลองเปิดดูทุกคน ไปกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่า ตอนนี้ใครที่เรามองหาสัตว์เลี้ยงหรือตัวละครเก่งๆที่เอาไว้ฟาร์มเอาไว้เล่นเนี่ย พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมี map จาก Roblox ที่ให้บริการและเลือกดูสินค้า ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Pet Simulator เก้าเก้า นะ และยังมี map Anime Defender กับ Blox Fruits อีกด้วย แล้วเราจะลืม map Skibidi Tower Defense ไปได้ยังไงกันเล่า สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย กล่อง basic เป็นเจ้า Maid Cameraman ส่วนกล่อง mythic เป็นเจ้าไอ้ Titan Cinemaman ใช่ไหมอืมอ่ะ ลองเปิดนะกันเพื่อได้ godly มาทุกคนจะได้แจกในคลิปนี้เลย ถ้าไม่ได้ก็ไม่แจกแล้วกัน อ่ะเรา legend epic rare uncommon basic อ่ะ กล่อง mythic เปิดมาสิบกล่องแรก โอ้โห mythic สองตัวมา เฮ้ย เอาเรื่องอีกสองว่ะ หรือว่าตัวละครมันออกง่ายหรือเปล่าตัวนี้ เออตัวละครมันคล้ายๆกับยังไงดีอ่ะ เออเขาไม่ค่อยเล่นกันนะตัวเนี้ย อ่ะ legend หนึ่ง อืมผ่านมาห้าหมื่นแล้วนะ ขอสักตัวนึงเพื่อน โอ้ย legend สาม legend สองเฮ้ย มาอีกดิ โอ้ legend สอง mythic สี่ตัวคือไปเลยเหรอ legend สองอ่ะ รอบท้ายแล้ว เดี๋ยวพี่เปิดเออกล่องไป basic ต่อเลย อืมอ่ะโอ้ legend สี่ตัวโอเคหมดแล้วไปทุกคน พี่ขออนุญาตเปิดแบบ เอ เอฟ เค ยาวๆแล้วกัน มันจะได้ไม่เสียมันมากทุกคนไป อืมเอาจริง เปิดสองรอบได้เลยเหรอ อุ้ย เอาเรื่องไงอ่ะไปกันต่อ
I need you to pray for me. I give myself tonight. I need you to pray for me. That's when I come alive. I need you to pray for me. I give myself tonight. I give myself tonight. Pray for me. That's when I come alive. Pray for me. I give myself tonight.
เฮ้ย มันเหลือหมื่นหนึ่งสุดท้ายแล้วนะ คือ mythic พี่เพิ่งได้มาแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ แล้วก็เปิดไปสองรอบคือได้ mythic มาเลย แล้วก็ที่เหลือคือเงียบกิ๊บ ฮะ เอาจริง เฮ้ย godly ไม่ได้ เออ mythic ได้แค่ตัวเดียว เดี๋ยวนะ ครั้งที่แล้ว เออ เดี๋ยวไม่ใช่ครั้งที่แล้วเดี๋ยวไอ้รอบก่อนที่เราเปิดไอ้กล่องไอ้นั่น เราได้เท่าไหร่วะ สี่ตัวใช่ไหม สี่ตัวห้าตัว ฮะ รอบนี้เราเปิดสองแสนแล้วได้แค่ห้าตัว เอาจริง <laughs> โอ้โห สี่รอบสุดท้าย อือหือ คือไม่ได้เลยเหรอ บันไลแล้วทุกคน งั้นครั้งนี้อาจจะได้แจกน้อยแน่เลย งั้นพี่อาจจะต้องเอาเจ้าฟิวเจอร์ไอ้ลาร์กมาแจกแทนอ่ะ หืม อ่ะ หมดแล้ว โอ้โห ได้มาห้าตัวใช่ไหม อืม ใช่ทุกคนได้มาห้าตัว นี่คือตัวที่พี่ซื้อมา อืม หนึ่ง อ่า หนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า อืม ได้มาห้าตัว อ่ะ งั้นก็ สำหรับคอมเมนต์แรกนะ พี่จะแจกเป็นเจ้าไอ้นี่ละกัน ไอ้เจ้าเมด ส่วนคอมเมนต์ที่สอง สาม สี่ ห้า พี่แจกเป็นเจ้าไอ้ไททันซีนีมาแมน ส่วนตั้งแต่คอมเมนต์ที่หกจนมาถึงคอมเมนต์ที่สิบห้า พี่จะแจกเป็นเจ้าไอ้ฟิวเจอร์ลาร์กไอ้คอกแมนละกัน อ่ะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่เท่านี้นะฮะ สมมติได้เลยฮะ